โอ้ ทำไมต้องทะเลาะกันด้วย
เธอนี่ก็เป็นแบบนี้ทุกที่
ว่าไงนะจะบอกว่าตัวเองไม่ผิดเลยหรือไง
หนวกหูเงียบไปเลย
ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะนะ
เธอตั้งใจฟังฉันให้ดีๆนะ
คุณนั่นแหละหัดฟังคนอื่นเขาซะบ้าง
ฮะ
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ตลอด
ทำไมต้องทะเลาะกันด้วย ฮะ โอ้ย
Generation 超えていつまでも永遠に響き続ける声を。
การ์ดไฟท์ Vanguard G สไตรเกต
Shout it out. 追い詰められてうせもなくて目をつけてもこの傷だらけの手握ってくれる君がいるから何一つ諦めずにいられるなりたい自分になれる Generation 超えていつまでも響き続ける声を Shout it out 歴史知る未来の自分へ聞こえるように魂を叫べ Shout it out. Now let me hear you say Like a Vanguard. If you better now, let me hear you say.
ไปฝึกพิเศษเป็นยังไงบ้างครับ พอจะสบายใจขึ้นบ้างไหม
อ๋อ ครับ ถึงจะเกิดเรื่องเยอะแยะแต่ผมก็แค่ต้องก้าวต่อไป คุณชินเองก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าพ่อผมยังไม่ตาย
ครับ ขอโทษด้วยนะครับ ทางนี้ได้พยายามแล้วแต่สุดท้ายโครโนคุงก็ต้องทรมานอยู่ดี
ครับ ช่างมันเถอะครับ
เออ
จะช่วยเล่าเรื่องของพ่อ ให้ผมฟังได้ไหม ไรที่38ไรกับริวสุ ผมจำเรื่องตอนเด็กๆของตัวเองได้น้อยมากเลย ไหนจะที่ริวสุเล่าให้ฟัง พ่อของผมเป็นคนแบบไหนเหรอครับ คุณชินอยู่ทีมเดียวกับพ่อสินะครับ
ครับ ชินโดไรพ่อของโครโนคุงน่ะ เป็นท่านอาจารย์ของผม เป็นคู่แข่ง แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีด้วย ผมกับคุณไรเนี่ย แล้วก็อีกคนหนึ่ง มาร์คไวติ้ง พวกเราสามคนรวมทีมกัน แล้วก็ออกวิ่ง โดยที่มีเป้าหมายเดียวกัน
ราชาจอมเผด็จการกระโทนี่ด็อกมาโจมตี ใช้ skill ขย่ำแหลก เอา rear guard ทั้งหมดลง drop zone พลังเพิ่มขึ้น 10,000
ไม่ป้องกัน
Triple Drive Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับกระโทนี่ด็อกมา
ชินสู้หน่อยสู้หน่อย
อ๋อ การแข่งขันทั่วประเทศคราวหน้าน่ะคนที่จะนำทีมนิปปอนคว้าชัยกลับมาก็คือผมคนนี้ จะป้องกันให้ดูเอง
สปิริตแรงกล้าดีแต่ว่า ดูแล้วไม่น่ารอด
ของจริงมันเพิ่งจะเริ่มตั้งหากแล้ว Generation Guard skill ทำงาน ป้องกันเพิ่มด้วยโอริฟุนโด2ใบ
งั้นฉันไปก่อนนะ
อ๋อ ขอบคุณมากนะครับ
ชมรมแลกเปลี่ยนแวนการ์ดอีกแล้วสินะ
คิดว่าคงใช่อ่ะช่วงนี้อาจารย์แวะไปชมรมนั่นบ่อยๆนะ เป้าหมายคือการเผยแพร่ความงดงามของมิตรภาพด้วยแวนการ์ดยังไงล่ะ <laughs> ผมเราไม่ชอบเลย
วาย ฟังดูเป็นชมรมที่ดีนี่นะ
มันทำให้อาจารย์ไม่มีสมาธิแถมยังกินเวลาซ้อมของทีมเราเหม็นจะดีเลย
เรื่องนี้เองสินะ
เห็นว่าผู้สนับสนุน จะชื่อเมลจินริวสุ ตัวเกะกะของแท้เลย <laughs> ให้ตายก็ชอบไม่ลงแล้ว ในการแข่งทั่วประเทศครั้งต่อมาทีมนิปปอนชนะเลิศ และก็ได้ตั๋วไปแข่งระดับโลกที่จัดขึ้นในอีกครึ่งปีด้วยล่ะ
หมดแก้ว
หมดแก้ว อร่อยดื่มฉลองหลังคว้าแชมป์นี่มันสุดยอดเลย
ทีมนิปปอน is number one
<laughs> นิปปอนแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนนิปปอน
<laughs> นิปปอนแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนนิปปอน
เวทีต่อไปคือระดับโลกนะ
ฮะ
เป้าหมายคือที่หนึ่งในโลก
ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้ ชิน นิสัยจริงจังเกินไปเนี่ยมันไม่ดีหรอกนะจริงมาฮะ อืม
ก่อนจะเริ่ม World Championship ผมมีเรื่องอยากขอร้องอาจารย์หน่อยครับ
อะไรเรื่องอะไรเหรอ
เลิกไปชมรมแลกเปลี่ยนแวนการ์ดด้วยครับ
หืม
ผมตั้งใจจะเป็นที่หนึ่งในโลกให้ได้เลย และต้องให้อาจารย์ช่วยฝึกพิเศษด้วย อยากให้อาจารย์มีสมาธิกับการฝึกให้พวกเราอย่างเดียวครับ
เรื่องนี้นี่เอง ฉันเข้าใจที่นายพูดนะ แต่ฉันเองก็อยากช่วยริวสุเขาด้วยเหมือนกันนี่
อาจารย์
ริวสุเขาก็รู้สึกแย่กับความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกรู้สึกว่าเป็นภาระที่ตัวเองแบกเอาไว้ เลยอยากจะแก้ไขมันด้วยแวนการ์ดยังไงล่ะ
โอ้ wonderful
มาร์คนี่
โอ้
ริวสุเขาเป็นคนดีนะเชื่อเถอะ
แข่งคราวหน้า จะเป็นการแข่งครั้งสุดท้ายของผม มาร์คก็คงต้องเรียนหนัก เพราะว่าอยากเป็นครู พวกเราไม่มีโอกาสสู้กันเป็นทีมอีกแล้วอ่ะ นี่เป็นครั้งสุดท้ายนะ
อ๋อ
ผมอยากชนะเลิศ จะได้ไม่มีอะไรค้างคาใจ เพราะงั้นแล้วผมขอร้องละ
ชิน
โอ้ สรุปก็คือที่รู้สึกเหงาเพราะริวซูมาขโมยตัวรายไปนี่เอง
เปล่านะนี่ได้ฟังกันไหมเนี่ยฮะ
ฮะ
นี่ การฝึกหลังจากนั้น คุณไรเพิ่มความเข้มงวดขึ้นมากเลย แต่ก็ ยังไปชมรมแลกเปลี่ยนอยู่ตลอดเลย จนวันหนึ่ง ชายคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้น
ไรอยู่ที่นี่หรือเปล่า
อืม
ฮะ
นึกว่าน่าจะอยู่ก็เลยลองมาหา
No วันนี้ยังไม่เห็นเลยครับ
อย่าบอกนะว่า คนคนนี้
งั้นเหรอ ฉันเดาผิดสินะ แต่ช่างเถอะ ถือว่าได้มาเจอทีมนิปปอน
คุณเป็นใคร
ริวสุ เมียวจินริวสุ
ใช่จริงๆด้วย
ขอโทษที่มารบกวน ชนะเลิศระดับโลกให้ได้ล่ะ
รอเดี๋ยว
ฮะ
คุณกำลังสร้างปัญหาอยู่ นี่คือช่วงเวลาสำคัญของพวกเรา พวกเราอยากให้อาจารย์มีสมาธิอยู่กับการซ้อมแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะ
พวกเธอเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีนะ แล้วยังไง
มาสู้กับผมเนี่ย ถ้าเกิดผมชนะ ห้ามคุณเข้าใกล้อาจารย์อีกจนกว่าจะจบทัวร์นาเมนต์
โห ก็เอาสิ ฉันขอรับคำท้านะ
การต่อสู้คือกระจกที่สะท้อนภาพ fighter ฉันขอดูหน่อยเถอะเมียวจินริวสุ Stand up
Stand up
Vanguard
Vanguard.
Stride Generation มังกรสัพพปัญญาอาแวง Call skill ของอาแวง พลังเพิ่มขึ้น 20,000 โจมตี Vanguard เป็นของที่ดีมากนะ มันทำให้คนแปลกหน้ามารู้จักกันได้ สุดท้ายก็กลายเป็นเพื่อนกัน ฉันอยากทำให้แวนการ์ดเป็นที่รู้จัก เมื่อมันสามารถเชื่อมผู้คนไว้ด้วยกันได้สำเร็จ โลกใบใหม่ก็จะถือกำเนิดขึ้น
นั่นคือเป้าหมายของชมรมคุณอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่แล้ว แวนการ์ดมีความเป็นไปได้ไร้ขีดจำกัด ไม่คิดแบบนั้นบ้างเหรอ
ไม่รู้สิ Stride Generation มังกรนินจาซุ่มจู่โจมชิบาราคุบัสเตอร์ skill ของชิบาราคุบัสเตอร์ คอนโอโบโรคีปเปอร์จากกอง ได้รับ skill Drive Check โอโบโรคีปเปอร์โจมตี
ให้ rear guard drive check เหรอเนี่ย ไม่ป้องกัน
skill ของชิบาราคุบัสเตอร์ Drive Check Critical Trigger ส่งพลังกับ critical ให้โอเวอร์โรคีปเปอร์อีกใบ ชิบาราคุบัสเตอร์โจมตีใส่แวนการ์ด
Perfect Guard
Triple Drive Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับโอเวอร์โรคีปเปอร์
Nice attack ชิน
แล้วเธอน่ะ ไม่เคยรู้สึกบ้างเหรอ รู้สึกว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความขัดแย้งเต็มไปด้วยความทรมานของผู้คนน่ะ
ว่าไงนะ
ถ้าเกิดทุกคน สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยเหตุผลเหมือนกับแวนการ์ด โลกที่ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีความเศร้าโลกในอุดมคติที่ดำรงอยู่ด้วยหลักเหตุและผลก็จะถือกำเนิดขึ้นมา
นี่คุณ พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
อุดมการณ์ของฉันน่ะ Call ไบโนคิวลัสโจมตีแวนการ์ด ซิลเวอร์วูฟได้พลังเพิ่มขึ้น 4,000 ด้วย skill
ป้องกัน อะไรของหมอนี่
ศาสตราจารย์พิเศษอารุชาโจมตี skill ทำงาน ซิลเวอร์วูฟพลังเพิ่มขึ้น 4,000
ป้องกัน แวนการ์ดของคนคนนี้ ต่างกับพวกเราโดยสิ้นเชิง
Twin Drive Stand Trigger Stand Binoculars พลังเพิ่มขึ้น 5,000
ทำไมอาจารย์ถึงไปยุ่งกับคนแบบนี้ได้
เรยอนไทเกอร์โจมตี skill ทำงาน Stand Silver Wolf พลังเพิ่มขึ้น 4,000 ยังไม่หมด เมื่อมี rear guard พลัง 25,000 ขึ้นไปในสนาม skill Success ของอารุชาทำงาน ด้วยภูมิปัญญาที่เปี่ยมล้น จงลุกขึ้นมา
Stand Vanguard ได้เลย ป้องกัน
อารุชาโจมตี Silver Wolf พลังเพิ่มขึ้น 4,000 ด้วย skill
ไม่ป้องกัน
Twin Drive Heal Trigger ฟื้นฟู1 damage ส่งพลังให้ไบโนคิวลัส ฉันก็แค่อยากให้ทุกคนยิ้มได้ และในแวนการ์ดมันก็มีพลังที่ทำแบบนั้นได้อยู่ ชินโดไร เข้าใจอุดมการณ์ของฉัน และกำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกัน
Tri Generation มานินจาซุ่มจู่โจมยาสุอิเอะเทนมะ skill ของยาสุอิเอะเทนมะทำงานได้รับ skill มังกรนินจายาชะบายาชิโจมตี
Intercept
ยาชะบายาชิ ตรึงเงา ชาโคพลังเพิ่มขึ้น 2,000
ตรึงเงาเหรอ
skill ที่จะทำงานเมื่อการโจมตีไม่ฮิตไงเล่า ยาสุอิเอะเทนมะ ตรึงเงา ขอ unit ที่ชื่อเหมือนกับ unit ที่โจมตีเสร็จแล้วออกจากกอง นี่แหละตรึงเงาของยาสุอิเอะเทนมะ โจมตี
ป้องกัน
ตรึงเงา ยาชาบายาชิโจมตี Vanguard จบกันแค่นี้ละ
Perfect Guard
ป้องกันได้ดีนะแต่ถ้ายังป้องกันอยู่การโจมตีก็จะไม่มีวันจบ ตรึงเงา โจมตี
Generation Guard Intercept
ตรึงเงา
ยอดเยี่ยมจริงๆ
ยังจำที่ตกลงได้ใช่ไหม
ช่วงนี้ฉันไม่เข้าใกล้ไร ขอบใจเธอมาก ไม่ได้เจอการต่อสู้ที่ร้อนแรงแบบนี้นานแล้ว
<laughs> มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ผมจะไม่ปฏิเสธแนวคิดของเขาหรอกนะครับ แต่ว่า มันไม่จำเป็นสำหรับพวกเราในตอนนี้ ยุ่งมากไปก็เสียเวลาเปล่า
ก็นั่นน่ะสินะนายอาจจะพูดถูกก็ได้ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นน่ะสิ ริวสุกำลังพยายามทำเรื่องบางอย่างอยู่นะ
ทำเรื่องบางอย่างเหรอ
เขาจะใช้แวนการ์ดเปลี่ยนอนาคตของโลกใบนี้ไงล่ะ
มาลองเล่นด้วยกันมา
ฮะ ฮะ
นี่น่ะเขาเรียกว่าแวนการ์ดน่ะ
แวนการ์ดเหรอ
ฉันเห็นนายนั่งอ่านหนังสือคนเดียวตลอด นานๆทีมาเล่นกับคนอื่นบ้างสิ จะต้องสนุกแน่ๆ
อืม <laughs> อืมอืม อืม อืม
ฉันเองก็เจอเรื่องเยอะแยะ
อืม ฮะ
เหนื่อยเป็นบ้า
อ๋อ
ทำไม คนเราไม่เล่นแวนการ์ดกันให้หมดนะ ไม่ต้องทำร้ายกันด้วยกำลัง แต่เอาความรู้สึกมาเผชิญหน้ากัน พอสู้กันรู้ผล ก็เป็นเพื่อนกัน ไม่มีใครต้องเจ็บ
ต่อไปเป็นข่าวครับ
ฮะ
นักเรียนมัธยมต้นคนหนึ่งเสียชีวิตจากการถูกลูกหลง เด็กหนุ่มคนนี้บังเอิญผ่านไปเจอคนกำลังมีปากเสียงกัน จึงพยายามเข้าไปห้าม ส่งผลให้ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ทำไมอะ ทำไมล่ะ จะสู้กันไปทำไมอะ อีกแค่นิดเดียว อีกนิดเดียวอนาคตที่ฉันวาดฝันไว้ ก็จะกลายเป็นความจริง
เขาจะใช้แวนการ์ดเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก ตอนที่คุณรายบอกมาน่ะ ผมไม่เข้าใจความหมายของมันเลยสักนิดเดียวนะ เพราะในหัวตอนนั้นน่ะมีแต่เรื่อง World Championship อ่ะ แต่ว่าคุณรายพูดผิดครับ อาจารย์ ขออีกสักแมตช์เถอะครับ
โทษทีนะ ฉันนัดคนเอาไว้น่ะ
อาจารย์ อีไปหาริวสูอีกแล้วเหรอเนี่ย อาทิตย์หน้าก็จะถึง World Championship แล้วนะเนี่ย ช่วงนี้คุณรายไม่ได้ไปที่ชมรมอีกแล้ว แต่ไปห้องทดลองที่ริวสุสร้างขึ้นมาแทน ใช้แวนการ์ดเปลี่ยนอนาคตของโลกงั้นเหรอ ไร้สาระทั้งนั้น ไม่เห็นจะเข้าใจเลยสักอย่างเดียวอ่ะ ทำไม อาจารย์ถึงได้เชื่อใจริวสุขนาดนั้นด้วยนะ
อันนี้ฉันแค่เดานะ ไม่แน่ว่ามันอาจจะเกี่ยวกับคุณโทคิมิ
ฮะ คุณโทคิมิ หลายปีก่อน คุณรายเสียภรรยาที่ชื่อคุณโทคิมิไป ซึ่งเท่ากับโครโนคุงเสียแม่ไปตั้งแต่แบบเบาะคนที่ต้องลำบากดูแลโครโนคุงก็คือมิคุรุจัง โลกนี้ของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง อนาคตที่น่าจะมีแต่ความสุขจู่ๆก็มาหายไปต่อหน้าต่อตา จะใช้แวนการ์ดเพื่อเปลี่ยนอนาคตของโลกนี้ ถ้ามันเป็นแบบนั้นได้จริง ถ้าสามารถมอบความสุขให้โครโนคุงกับมิคุรุจังได้แล้วก็ คงไม่แปลกที่อาจารย์จะทุ่มเท ต่อให้เป็นแค่ฝันลมๆแล้งๆ คุณไลก็คงจะขอเสี่ยง ผมพอจะเข้าใจความรู้สึกของอาจารย์แล้ว แต่ว่า เป้าหมายของทีมนิปปอนคือที่หนึ่งในโลก เรื่องนี้จะต้องไม่เปลี่ยนแปลงเด็ดขาด แล้วมันก็ต้องทุ่มสุดตัวเพื่อให้ได้มาด้วย อาจารย์เตรียมใจมาแค่ไหน ผมขอดูหน่อย
ฮะ ไอ้ลูกศิษย์คิดล้างครู ก็เอาสิมาดวลกัน ชิน เป็นไง
ผมไม่มีอะไรจะค้านแล้วครับ
งั้นที่เหลือ ก็แค่เป็นที่หนึ่งในโลก
<laughs>
พอจบทัวร์นาเมนต์นายจะเปิดร้านการ์ดให้ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
น่าห่วงนะเนี่ยคนใจร้อนแบบนายน่ะจะทนลูกค้าได้เหรอ
เอ้ย
นายจะต้องดูแลมิสกิจังอีกอะ
หนวกหูชะมัดเลยอ่ะบอกว่าไหวก็ไหวสิ
<laughs> โลกนี้มหัศจรรย์อนาคตเต็มไปด้วยความหวัง
จู่ๆมาพูดทำไมแบบนี้ครับ
ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะ ผลจากการวิจัยทำให้ค้นพบแคลนใหม่ เป็นแคลนปริศนา ที่โลกยังไม่รู้จัก
แคลนปริศนาเหรอ
แวนการ์ดอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของโลกได้จริงๆก็ได้นะแล้วอนาคตที่ทุกคนมีแต่ความสุขก็จะมาเยือนยังไงเล่า กุญแจที่ใช้เปลี่ยนแปลงโลก คือเจ้าพวกนี้ เกียร์โครนิเคิล
อ๋อ แล้ววันนั้นก็คือ วันสุดท้ายที่ผมได้เจอกับคุณไร คุณไรน่ะหายสาบสูญไปซะเฉยๆเลย ทิ้งโครโนคุงให้อยู่คนเดียว และที่ผมไม่เคยบอกว่าคุณไรยังมีชีวิตอยู่ ก็เพราะว่าคุณไรเขาเป็นคนขอเอาไว้นะครับ
เอ๋
อิบุกิคุงบอกผมมาว่าเป็นคำขอของชินโดไรเนี่ย
ทั้งหมดมาเริ่มที่ผม ตอนผมเรียกดรันออกมา ประตูมิติมันก็เปิดออก เพราะงั้นแล้ว ผมจะต้องหยุดแผนของริวสุด้วยมือผมเอง ถึงตอนนี้จะไม่มีดีเพนการ์ด แต่ผมยังมีชิออนกับโทโกฮะ มีผู้คนมากมายที่คอยช่วยผม
<laughs> ตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณรายเขาอยู่ที่มุมไหนของโลกนะครับ
โครโน
一斉ので君とだけ。もう少し眠りたいけどもったいないよ。今日は Sunday 楽しいことやりたいこと Wake up 始めようよ。めくりめく季節君と次のステージへ。声を合わせ扉開けて駆け出せ迷わずに。転んでもかっこ悪くてもいいじゃない。 Stand up イメージもっと重ねてゆくその先で。一斉ので君とだけハイタッチで叩いて奏でるメロディーを合図に走り出せ。君となら怖くない。ハイタッチでと叩いて重ねるそのメモリーは明日へのエネルギー。さあ行こうよもっと先へ。君とならハッピーラキラ。
วันนี้ขอบคุณนะครับที่เล่าเรื่องพ่อให้ฟัง
ยินดีครับ แล้วก็ขอโทษที่ปิดบังมาตลอดนะ
คือว่าคุณชินจะไม่บอกผมมันก็ไม่แปลก ก็ก่อนหน้านี้ผมเอาแต่โวยวายเหมือนเด็ก
ไม่หรอก
ๆ จากนี้ ผมจะเติบโตขึ้นครับ เพื่อโค่นริวสุให้ได้